เวลาตี 3ของคืนที่ผ่านมาของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชัยพฤกษ์ค่ะได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถ10 ล้อไฟลุกไหม้ทั้งคันซึ่งคนขับถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาที่คนซ้อนได้รับบาดเจ็บ1ราย บริเวณบนสะพานต่างระดับวัดสาลีโขถนนชัยพฤกษ์ตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งผู้เสียชีวิตนะคะทราบชื่อก็คือนายพีรพลจันตรงหรืออาร์มอายุ 26 ปีซึ่งเป็นลูกชายคนโตของคุณเอ๋ เชิญยิ้มตลกชื่อดังซึ่งพี่เอ๋นะคะก็ได้เปิดใจทั้งน้ำตาถึงการจากไปของลูกชายว่า ไม่อยากเชื่อว่าวันนี้ต้องมาเก็บศพลูกตัวเองซึ่งปกติจะเก็บศพของคนอื่นค่ะ
ประมาณช่วงตี 3ผมก็มานอนกับหลังบ้านแล้วที่ภรรยาของลูกก็โทรบอกว่า ลูกขับรถชน
ครับ
แต่ว่าเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็รู้สึก ตกใจแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหน
ครับ
แต่พอโทรไปอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าคือไฟคลอกตายแล้วผมช็อกตอนนั้นไม่ถูก ผมสั่นทั้งตัวผมไม่อยากเห็นภาพพอรู้ว่าลูกโดนไฟคลอก มันตายคาที่อยู่ข้างรถ ผมไปเห็นครั้งแรกก็คือเห็นพวกมูลที่กำลังเดินเก็บเศษเนื้อเศษ กะโหลก แล้วก็มันสมองผมไปเห็นคนมุงดูอยู่แล้วก็ ผมเห็นแค่มอเตอร์ไซค์อะไหม้มันจำสภาพไม่ได้มอเตอร์ไซค์มันเศษเหล็กเลยไหม้ดำแล้วก็มีเหมือนร่างคน ที่บอกว่าเหมือนร่างคนจริงๆผมจำรูปศพลูกผมไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่ามันไหม้เป็นตอตะโกไหม้ดำผมเห็นแค่แวบเดียวที่ตัวว่ารู้เป็นร่างคนลูกแน่นอนผมหันหลัง ผมไม่ถูกผมไม่อยากจำภาพนั้น
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมครับพี่ครับ
ผมยังไม่ทราบเลยว่ารถมันเป็นเรื่องอะไรแต่ว่าคือที่ข่าวแล้วเขาบอกว่า ขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วกันแล้วก็ไปเสยท้าย10 ล้อหรือพ่วงเขาถึงวาระที่เขาต้องไป
ครับ
แต่ว่าคือมันน่าจะไปให้ดีกว่านี้หน่อย
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุไม่คาดฝันมันมีลางบอกเหตุอะไรกับตัวพี่เอบ้างไหมครับพี่เอครับ
คือ เมียผมนะ เขาแวบขึ้นมาแล้วลูกเมียผมกำลังทำความสะอาดบ้านแล้วเขาหันไปเห็นกระจก อันนี้เรื่องจริงนะครับเขาฝันเห็นเขาเห็นเขาไม่ได้ฝันแล้วเขาหันไปมองกระจกหน้าประตูบ้านเขาเห็นลูกผมเนี่ยมายืนหน้าประตูแวบแวบหนึ่งแล้วเลือดเต็มหน้าเลย
ครับ
ผมอะกำลังนั่งอยู่หลังบ้าน เขาเดินบอกผมว่าพ่อโทรหาทีรู้สึกไม่ดีเลยเมื่อกี้เห็นแวบหนึ่งเห็นมันมายืนหน้าประตูกระจกหน้าบ้านแล้วเลือดเต็มหน้าเลยพอโทรหาเนี่ย ลูกก็รับสายผมก็รู้สึกชื่นใจเขาบอกว่าพ่อโทรมาผมบอกว่าอาร์มขับรถลองระวังนะเพราะเมื่อกี้น้ามึงอ่ะเขาเห็นมึงแบบเหมือนตาฝาดอ่ะเห็นภาพหลอนมึงอ่ะอยู่หน้าประตูแล้วเลือดเต็มหน้าเลย
ครับ
เลยเดินมาบอกกูถ้ากูถอดมึง พอโอ้พ่อก่อนที่พ่อจะโทรมาเนี่ยผมรถผมเกิดความตาย ผมขับรถมาด้วยความเร็วแล้วมันตกแอ่งน้ำผมก็สบายใจเลยคิดว่าโอเคมันผ่านไปแล้ว แต่ว่าเคราะห์ที่เมียผมเห็นเนี่ยมันผ่านไปแล้วผมคิดอย่างนั้นปกติลูกผมนะ จะไปถ่ายงานถ่ายผีนะ
ครับ
ไปถ่ายรายการผีที่ต่างจังหวัด แล้วเมื่อคืนเขานึกกันไม่รู้ว่าพ่อผมอยากไปถ่ายกับพ่อ เอามาถูกมาเลยมาถ่ายกับพ่อก็ได้ที่ นครชัยศรีไม่ไกลผมถ่ายเสร็จผมก็กลับบ้านผมก็กลับมาถึงมานอนแล้ว ตี 3เมียก็โทรมาตามรถชนทุกครั้งผมจะไปรับศพคนอื่น ที่ผมไม่รู้จัก ผมช่วยเขาเขาไม่มีตังค์ผมก็ช่วยเขาขนศพเขาฟรีผมก็ฟรีทุกอย่าง ตอนนี้ผมจะไปรับศพลูกตัวเอง ที่ธรรมศาสตร์
ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้ด้วยนะครับพี่เอ๋ครับ
ครับมันไวผมเพิ่งเห็นกันว่าตอนกลางคืนเพิ่งเจอกันว่าตอนช่วง 3-4 ทุ่ม ไม่ได้คุยลาอะไรกันเลย ขอบคุณครับที่โทรมา
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ